สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel natcha86 tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคยเนาะวันนี้เรามาทำ topic ที่ว่าเราสามารถดึงใจเขากลับมาหาเราได้ไหม คนคนนั้นนะคะ หัวข้อนี้เหมาะกับคนที่มีปฏิสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหากันหรืออาจจะมีเรื่องราวความรู้สึกที่มันลดน้อยถอยลงนะคะ อะไรเป็นประมาณนั้นนะ เราต้องดูตามบริบทของความสัมพันธ์ของเราด้วย คือเราอะยังจะสามารถดึงใจเขากับคนคนนั้นนะคะ หรือตัวเขารู้สึกนึกคิดอย่างไรกับเรา หรือคนคนนั้นน่ะเขาอยากจะกลับมากับความสัมพันธ์กับเราอีกไหม เราจะสามารถดึงใจเขากลับมาได้ไหม และจะทำอย่างไร หรือมีแนวโน้มยังไงที่อำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะ โอเค หลับตา เอ่ยชื่อคนคนนั้นตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ลืมตาขึ้นมาคุณสะดุดกับกองไพ่ชุดไหนหรือลูกแก้วสีไหนนะคะ คุณเลือกในพลังงานที่คุณเตะใจเตะตาสะดุดใจสะดุดตาของคุณมากที่สุดนะคะ โอเค ขอบคุณการกด Subscribe การกดติดตาม และกดแชร์ การคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารัก คอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และการทำ time stamp ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ พี่ที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ กด Subscribe กดติดตามแม่หมอหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเป็นค่าครูเนาะ โอเค เลือกกันแล้วไปกันเลยค่ะ กองที่ 1 สีฟ้า กองที่ 2 สีชมพู กองที่ 3 สีเขียวนะคะที่รัก อ่ะ ไปกัน ก่อนอื่นเนาะ ขอดูซิว่า เป็นอย่างไร พลังงานของคุณนะที่คุณเจอนะคะสามใบแล้วกันวันนี้นะคะมาดูพลังงานตัวตนของคุณนะ เป็นอย่างไรแล้วพลังงานตัวตนของคุณ การวนเวียนกับคนรักเก่า หรือคนรักเก่าวนเวียนกลับเข้ามา หรือกับการกลับไปวนเวียนกับความรู้สึกเก่าๆกับคนนี้คุณยังไม่สามารถสลัดตัวเองหรือดึงตัวเองออกมาจากความเจ็บปวด กับความรู้สึกกับคนนี้ได้เลย คนที่เขาทำให้คุณเจ็บ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ คุณยังขังตัวเองอยู่กับภวังค์ของความเจ็บปวดหรือความรู้สึกนี้ ทั้งๆที่เขาอะทำให้คุณเจ็บมากๆ เขาหักหลังคุณ เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณ เขาทำให้คุณเครียด คุณเหนื่อย คุณหนัก แต่เหมือนคุณก็เหมือนรอคอยเขา ยังอยากจะวนเวียนกลับไปในความรู้สึก อยากจะวนเวียนกลับไปในความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าแล้วเขาอะรู้สึกอย่างไรกับคุณแล้วในเวลาขณะนี้นะคะที่รัก เขามองเราเป็นเพื่อนนะคะ ตอนนี้เนาะ เขาเลือกทำในสิ่งที่เขาคิดว่าใช่ ในสิ่งที่เขาคิดว่า มันใช่แล้วในสิ่งที่เขาเลือกทำในสิ่งที่คิดว่าเขาทำถูกแล้ว หรือสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้ว เขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้ว ตัดสินใจทำในสิ่งที่มันใช่แล้วนะ ตอนนี้เขาให้ได้กับความรู้สึกของเราคือการเป็นเพื่อน การเป็นคนที่คุยได้ พูดคุยได้ เจรจาได้ หรือเป็นความรู้สึกที่การเริ่มต้นกับเราในการที่เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นความรู้สึกที่ หวังดีและอยากจะเป็นกัลยาณมิตร หรืออยากจะ คุยกับเรา หรืออยากจะมีเราในความสัมพันธ์ที่เป็นในฉันเพื่อนนะคะ ในความรู้สึกที่เขามีกับเราในเวลาขณะนี้นะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราต่อ การที่จะกลับมาเป็นคนรักกัน เป็นไปได้ยากนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆแล้ว เขาได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ กับคนในครอบครัวหรือคนเขาอยู่ได้ในชีวิตของเขาในคนที่เขาเลือกหรือในครอบครัวของเขา หรือคนที่เขามีปฏิสัมพันธ์ใหม่ กับความรักกับความที่เขาได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือคนที่เขาเลือกที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนนั้น ความรักที่เขาเลือกเขาได้ตัดสินใจแล้ว กับความรักกับความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแค่ ชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบหรือความเป็นบ่วงเป็นห่วงกัน หรือความคลั่งไคล้ในสิ่งที่ทำนะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ไม่ถูกที่ถูกเวลาถูกต้อง ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะมีใครไหม คุณอาจจะมีคนของคุณ หรือเขาอาจจะมีคนของเขา แล้วพวกคุณอาจจะเคยมีความรู้สึกที่ ทำอะไรกันเกินเลยมากไปกว่า ความเป็นเพื่อนหรือคุณรู้สึกที่แบบเคยมีปฏิสัมพันธ์กันอะแล้วเขาได้เลือกแล้วอะค่ะว่า เขาเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง คนคนนี้คือต้องเขาเลือกแล้วนะคะว่าการได้ตัดสินใจและการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนที่เขาเลือกกับความรักที่มันคิดว่าเป็นไปได้มากกว่าและก็ได้ที่ใช่กว่า เขาได้ตัดสินใจไปข้างหน้าแล้วนะคะในความสัมพันธ์นะ ทีนี้เราจะสามารถดึงใจเขาได้ไหมที่เขาจะมีใจอะไรกับเรากลับมาได้ไหมขอดู5ใบ โอเค การดึงใจกลับมา คือการดึงใจกลับมาที่จะเป็นเหมือนคนรักกันนะคะไม่ได้แล้ว แต่การที่จะดึงใจหรือคุณวางตำแหน่งการปรับเปลี่ยนความรู้สึกให้กลายเป็นเพื่อนกัน หรือการเป็นคนที่มีความปรารถนาดีต่อกัน ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเรื่องของการงาน หรือบางท่านก็ยังอยู่ในที่ในสายงานหรืองานที่ทำด้วยกันอยู่นะคะ คือถ้าคุณดึงจิตดึงใจกลายเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นเพื่อนกันน่ะ คือเขาก็โอเคที่จะคุยหรือวางตำแหน่งของเราในตรงนั้นได้ แต่ถ้าในตำแหน่งของความรักความลับหรือปฏิสัมพันธ์ที่เป็นความกลับมาเป็นความรัก เป็นคู่รักเป็นคนรักกัน หรือการที่จะมามีอะไรกัน มีปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คือเขาไม่อยากที่จะทำตรงนี้แล้ว เขาไม่อยากที่จะเริ่มต้นตรงนี้แล้ว เพราะว่าเขาพยายามปรับทุกอย่างให้อยู่ในบริบทในความถูกต้อง เพื่อ จะให้ทุกคนน่ะไม่มีปัญหา เขาได้ตัดสินใจแล้ว ถามว่าเขาเสียใจไหม เขาเครียดไหมกับเรา เขาก็เครียด เขาก็เป็นกังวลนะคะ เขาเองก็ไม่ได้คิดที่จะไม่คิดไม่ดีกับเรานะ เขาก็คิดแบบเป็นห่วงเราอยู่เหมือนกัน แต่จะให้ดึงพลังงานหรือจะให้กลับมาเป็นคู่รักกัน หรือเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของชู้สาวอะ มันทำไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการวางใจวางตำแหน่งของเรากลายเป็นเพื่อนกันจะดีกว่า การที่จะดึงเขากลับมาให้เป็นคู่รักกับเรามันไม่ได้แล้วนะคะขอการเปิดเผยช่วยเหลือคุณ5ใบ คือการจบกับความสัมพันธ์มัน The Death กันไปแล้วนะคะ คือคุณต้องอยู่ในสิ่งที่คุณแบบเดินไปข้างหน้าแล้วก็แสดงถึงจุดยืนในความชัดเจนกับชีวิตใหม่นะคะ การที่คุณไม่ใช่ว่าคุณไม่โอเค ไม่ว่าคุณไม่ดีนะ คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ จริงจังกับความรัก เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรัก เมื่อคุณเป็นอะไรที่เป็นประมาณนี้ คุณก็จะได้พบเจอกับคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ แต่ไม่ใช่คนคนนี้ที่คุณจะสามารถกลายเป็นคู่ครองกับเขาได้อีก เพราะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาน่ะมันไม่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มแรก ฉะนั้นการจุดจบสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี การที่จะดึงใจกันกลับมาให้เป็นเหมือนคนรักกันฉันชู้สาวกันน่ะ มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นการที่คุณจะต้องมีจุดยืนจุดเปลี่ยนในชีวิตคือการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มองหาสิ่งใหม่ มองหาคนที่ดีสำหรับคุณจริงๆ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ คนที่เป็นแฟนคุณได้จริงๆ โดยที่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์แบบนี้ หรือการกลับไป ดูแลใส่ใจคนที่อยู่รอบข้าง คนที่รักคุณ คนที่คุณเห็นคุณค่าของคุณนะคะ จะทำให้คุณก้าวออกไปจากวังวนหรือความเจ็บปวดนี้ได้เร็วนะคะ โอเค แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะ เราไม่สามารถที่จะดึงใจเขามาเป็นคู่รักกับเราได้แล้ว หรือเป็นในเชิงของแฟนของความปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของความรักในฉันชู้สาวกันได้แล้ว มันเป็นได้แค่เพื่อน เป็นแค่กัลยาณมิตร หรือการพูดคุยกันในการให้กำลังใจกันในเรื่องของการเป็นเพื่อนกันจะดีซะมากกว่านะคะฉะนั้นเราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับในความจริงที่เกิดขึ้นนะ แล้วเราก็จะสามารถก้าวผ่านแล้วก็ออกมาจากความเจ็บปวดตรงนี้ได้เร็วที่สุดนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับคุณ ขอให้คุณก้าวผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้เร็ววันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก สีชมพู ว้าว มาดูกันว่าพลังงานตัวตนสิ่งที่คุณเจอเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรสามใบ เอ้า เหมือนคลิปแรกเลยอะ <laughs> เหมือนคนเลือกเด็กแรกเลยอะค่ะ โอเค ไม่เหมือนทั้งหมดหรอก การพบเจอกับคนคนนี้ในที่ทำงาน หรือการคนรักเก่า หรือคนที่วนเวียนคนเก่าๆกลับมา หรือการกลับไปกับคนเก่าๆนะคะ เวลา Wheel of Fortune พวกคุณอาจจะมีเรื่องราวหรือเวลาระยะทางทำให้คุณกับเขามีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลงกับความสัมพันธ์ แต่คุณก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆ แต่จริงๆ คุณก็อยู่ได้ในบริบทของชีวิตได้ดีขึ้นนะ คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่ดีนะในเรื่องราวของชีวิตของคุณ คุณมีงาน คุณมีเงิน คุณอยู่ในสังคมที่ดีอะณเวลาขณะนี้ โอเค เรามาดูค่ะว่าคนที่คุณถามถึงเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามีความลับเยอะแยะมากมายกับคุณนะ คนคนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึง Queen of Swords Two of Wands Queen of Cups โอ้เขามองคุณเป็นคนดีมากในสายตาของเขา เป็นผู้หญิงที่เป็นหญิงหรือชายที่มีความกระตือรือร้น เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนที่จริงจังและทุ่มเท เป็นคนที่ดูแลใครได้ดีมาก แต่คนคนนี้เขาเองก็มีความลับอะไรกับคุณเยอะ หรือตัวเขาเองก็สงสัยคุณเหมือนกันว่าคุณมีความลับอะไรกับเขาไหม เหมือนเขารู้สึกว่า เขาก็เจ็บหลายๆอย่างเหมือนคุณ อาจจะเป็น vice versa ไหมคุณกับเขาทำเรื่องราวที่เจ็บปวดต่อกันหรือทำอะไรที่ลับหลังกันแล้วแทงข้างหลังเขา นะทำให้เขารู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันนะคะเขาเหมือนอยากรู้อะไรหลายๆอย่าง ในความจริงที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณเจอหรือสิ่งที่คุณ ทำเหมือนคุณแสดงออกว่าเขาว่ารู้สึกดีกับเขารู้สึกชอบเขารู้สึกดูแลใส่ใจเขาแต่บางครั้งมันก็เหมือนมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่เขารู้สึกสงสัยเขารู้สึกว่า เหมือนเขาจะโดนแทงข้างหลังไหมอันนี้ที่สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนาะโอเคค่ะไปต่อ แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราต่อ เขาเป็นอย่างไรต่อคะขอดูซิ เขาเป็นอย่างไรต่อ มา จริงๆเขาก็อดทนกับเรื่องราวที่เจอระหว่างคุณกับเขาในสิ่งที่เป็น นะคะ เขาเองก็ยังไม่ได้อยากจะจบหรืออยากจะไปกับความสัมพันธ์นี้นะ เขาเองยังอยากจะ เริ่มกับความสัมพันธ์นี้แต่การเริ่มหรือ การมีการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์หรือความหวังกับความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ คือเขาก็ไม่ได้วางตำแหน่งของความสัมพันธ์เนี้ย ชัดเจนกับเราแล้วเขาเองก็ไม่ชอบ ที่จะแบบ อยู่ในบริบทของ ความรักที่ ตีกรอบกับความสัมพันธ์หรือให้สถานะอะไรที่ชัดเจนต่อกันได้กับเรา แต่ถามว่าเขายังรู้สึกอะไรกับเราไหมเขาเองก็ยังรู้สึกชอบเราอยู่นะถึงแม้ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาจะมีเรื่องราวที่ ไม่โอเคหรือทำให้กันเสียใจ ใจเขาเองก็ยังไม่ได้หมดไปจากเราซะทั้งหมดก็ยังมีความรู้สึกที่ หลงเหลือในความชอบเราอยู่ในความรู้สึกในใจลึกๆของเขานะคะ ขอดูต่อค่ะว่าแล้วเราจะสามารถดึงใจเขากลับมาหาเราได้ไหม Justice ความถูกต้องความชัดเจน ถ้าคุณแสดงออกถึงความชัดเจนกับเขานะคะ สิ่งที่คุณแสดงออกว่าคุณน่ะ สามารถพิสูจน์ความรักที่มีทำให้เขาเห็นว่าคุณน่ะรักเขาจริงไม่ได้มีใครแอบแฝง แล้วคุณพยายามแสดงออกให้เขาเห็น คุณสามารถดึงใจคนคนนี้กลับมาได้นะคะ เพราะว่าในเรื่องราวบริบทของพวกคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้กันเสียใจแหละ แล้วเขาก็เสียใจอยู่เหมือนกัน แต่ในความเสียใจนั้นเขายังให้อภัยเราอยู่ การที่เราจะดึงใจกับเขากับคนคนนี้กลับมาหาเราสามารถดึงได้ไหมดึงได้นะคะ แต่คุณต้องแสดงออกถึงความกระตือรือร้น หรือความจริงจัง ความจริงใจ ความในใจ ความรู้สึกลึกๆในใจที่คุณ รักเขาจริงๆอ่ะคุณต้องแสดงออกให้เขาเห็นนะคะ พิสูจน์ให้เขาเห็นนะไม่ใช่แค่ การไม่ใช่แค่คำพูดเหมือนเป็นการกระทำหรือโดยแสดงออกให้ได้รับรู้ด้วย แล้วก็ต้องใช้ความอดทนด้วยนะคะ ที่จะพิสูจน์กับความรักครั้งนี้ ให้เขารู้ว่าเออเราอ่ะมีความจริงจังและมีความจริงใจกับเขาจริง ๆ เราไม่ได้ทำอะไรหรือมีความลับอะไรกับเขาเลยนะคะ คุณจะสามารถดึงใจกับคนคนนี้หรือให้อภัยหรือกลับมาคบกันได้อีกนะคะขอดูต่ออีก5ใบ คุณต้องใช้ความพยายามอย่างมากแหละ ความรักความสัมพันธ์นี้ก็ยังจะกลับมารักกันได้ ถ้าคุณแสดงออกให้เขาเห็น แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ง่ายนะ มันต้องใช้ความอดทน ความพยายาม ความพยายามนั้นก็คือว่ามันไม่ใช่แบบว่า ต้องลงแรงหรือตื้ออะไรถึงขนาดนั้น แต่แสดงจุดยืนหรือแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เขาเห็นว่าคุณน่ะมีความจริงจัง มีความจริงใจ สามารถพิสูจน์ให้เขาเห็นสิ่งที่คุณพูดสื่อสารออกไป และคุณสามารถแสดงออกให้เขาเห็นตามคำพูดที่คุณพูด เขาก็จะให้โอกาสแล้วก็ดึงใจเขากลับมานะคะ แล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือพวกคุณเองอาจจะ มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน ไปทานข้าวไปเที่ยวทะเลหรือไป สร้างความโรแมนติกให้กันเกิดขึ้นในการพูดคุยกันเจรจากัน คุณจะสามารถละลายพฤติกรรมหรือละลายความรู้สึกที่แย่ๆที่ทำไม่ดีต่อกันทำให้เขาอ่ะ มีความใจอ่อนอ่ะมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะสามารถดึงใจเขากลับมาหาคุณได้นะสำหรับผู้ที่เลือกกองสีชมพูนะคะ โอเค แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณ ก้าวผ่านสถานการณ์เรื่องราวต่างๆ ไปได้ ขอให้คุณพบเจอกับคนที่ใช่ ในเร็ววันนะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก สีเขียวสีเขียวสวย แม่หมอชอบไพ่ชุดนี้สวยดี แล้วก็ชอบลูกแก้วสีเขียวด้วย ขอดูค่ะว่าแต่ว่าไพ่ชุดนี้ลื่นลื่นขอดูพลังงานของคุณนะคะ ที่คุณเจอที่คุณเป็นอย่างไร อ๋อ คุณเศร้าเนาะ คุณรู้สึกรอคอยคนคนนี้ที่คุณจบไปหรือมีเรื่องปัญหาที่เลิกรากันแบบฉับพลัน คุณอยากขอโอกาสแล้วก็อยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งคุณรู้สึก คิดถึงเขา สิ่งที่มันหลุดลอยหรือสิ่งที่มีเรื่องราวเลิกรากันไปจบกันไปแบบฉับพลันน่ะคุณอยากจะขอโอกาสในการเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้อีกสักครั้งหนึ่งอยากจะเริ่มต้นกับความหวังกับความฝันกับความรักกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งในสิ่งที่พวกคุณมีปัญหากันแล้วก็ จบ The Tower เลิกรากันไป หรือมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันแบบฉับพลันนะ โอเค ขอดูใจเขาเขารู้สึกยังไงกับเรา คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะ เป็นคนที่เชื่อว่าทำอะไรแล้วก็คือได้ตัดสินใจแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็สงสารเราอยู่ จริงๆเขาก็ยังรักเราอยู่แหละในใจของเขานะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาโฟกัสที่ชีวิตของเขา เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต ความสามารถในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น ที่เขาอยากจะมี บางทีเขาก็ต้องเหมือนจำใจต้อง เบรกความสัมพันธ์เราลงไปบ้างนะคะ ที่เป็นอยู่ ขอดูอีกว่าเขารู้สึกยังไงกับเราอีก The Star เขารู้สึกว่า ถ้าศีลเสมอกัน คุณกับเขาคงได้กลับมาคบกันอีก เหมือนช่วงนี้เขาเหนื่อยกับปัญหาหรือเหนื่อยกับเราหรือเหนื่อยกับสิ่งที่เจอ นะคะ เขาคิดว่าเรากับเขาอ่ะมันควรทำสิ่งที่ถูกต้อง ปัญหาและอุปสรรคบางทีมันก็ต้องปล่อยวางกันบ้างตอนนี้เขายังไม่มีความพร้อมที่จะ แบบประคองหรือเริ่มต้นอะไรกับเราในตอนนี้ นะคะเขาเหมือนขอแบบว่าขอพิสูจน์ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือสิ่งที่ถ้าคุณไม่ได้มีใครหรือนอกใจเขาหรือปัญหาของคุณกับเขาอ่ะ โดยคือเคลียร์กันหรือมีความชัดเจนหรือมีหลักฐานหรือมีอะไรที่แสดงออกถึง สิ่งที่มันถูกต้องอ่ะในความสัมพันธ์นะคะ เขาถึงจะ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เหมือนเขาขอเวลา ปรับตัวเนี่ยคือเหมือนเขาไปโฟกัสในเรื่องของการงานหรือก็ชีวิตเขาอยู่นะคะเหมือนเขาเหนื่อยกับการที่ มีข้อต่อรองการตกลงการเจรจากับความสัมพันธ์คือเขาเหนื่อยมากกับสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลาขณะนี้นะคะแล้วเราจะสามารถดึงใจเขาได้ไหมเราต้องทำอย่างไร การพูดจาณตอนนี้ยังไม่ได้เป็นผลดีนะคะเพราะตอนนี้คือคุณกับเขายังมีภาวะอารมณ์ที่เหวี่ยง หรือความรู้สึกที่มันเศร้าอยู่นะคะการพูดจาเจรจาตอนนี้มันยิ่งจะทำให้กันทะเลาะนะคะสิ่งที่อยากจะบอกคือคุณต้องพยายามที่จะเหมือนโฟกัสอยู่กับตัวเองแล้วก็นิ่งๆไปก่อนนะแล้วก็เหมือนคุณจะพิสูจน์ให้เขาเห็นได้คือถ้าคุณบริสุทธิ์ใจเราไม่ทำอะไรเสียหายเราไม่ทำอะไรให้เขาเข้าใจผิดเรา สุดท้ายแล้วเมื่อความดีเราถูกพิสูจน์แล้วนะเขาก็จะกลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจะเป็นคนไปพิจารณาเองแล้วเขาจะกลับมานะคะนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกในความสัมพันธ์การที่จะดึงใจเขาได้ยังไงณตอนนี้อย่าเพิ่งพยายามที่จะทำอะไรอย่าเพิ่งพยายามที่จะพูดหรือจะสื่อสารอะไรอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเราอยู่กับชีวิตของเราโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินโฟกัสที่อนาคตของเราเขาทักมาเราก็คุยเขาไม่ทักเราก็อยู่ของเราไปก่อนเพราะว่าการคุยอะไรกันตอนนี้การเจรจาอะไรกันตอนนี้มันยิ่งจะทำให้เป็นผลที่แบบว่าสถานการณ์แย่ลงการที่เรานิ่งเพื่อทบทวนกับชีวิตของเรามันจะทำให้เราได้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วเขาเองก็ได้มีเวลาในการทบทวนของเขามากขึ้นนะคะแล้วสุดท้ายแล้วพวกคุณก็อาจเขาอาจจะวนเวียนกลับมาคุยกับคุณแล้วก็พวกคุณอาจจะได้ความลับในสิ่งที่คุณสงสัยหรือสิ่งที่อะไรที่มันไม่ชัดเจนมันจะถูกเปิดเผยและทำให้เคลียร์กันได้นะก็รู้ว่าเราควรจะปลดปล่อยกันหรือควรจะไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นะแต่เท่าที่เห็นคือพลังงานของการที่ถ้าความชัดเจนเกิดขึ้นวันเวลาก็อาจจะกลับมารักกันและก็กลับมารู้สึกดีๆต่อกันได้เหมือนเดิมนะกลับมามีความสุขกลับมาพูดคุยกลับมารักกันได้แล้วก็กลับมามีปฏิสัมพันธ์กันได้คุณสามารถดึงใจเขาได้แต่การดึงใจของคุณการที่คุณจะดึงใจเขาไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยตอนนี้คือคุณให้คุณอยู่นิ่งๆแล้วก็โฟกัสที่ตัวเราให้ต่างคนต่างฝ่ายได้มีเวลาในการทบทวนความสัมพันธ์และก็ทบทวนในเรื่องราวของความรักของกันและกันก่อนเวลาคือตอนนี้คือให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รอคอยเวลารอคอยการที่ได้ไปพิจารณาตัวตนของเขาตัวตนของเราเมื่อเวลาที่เหมาะสมเขาพร้อมเดี๋ยวเขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารและกลับมาเจรจากับคุณนะในวันนั้นคุณก็ค่อยคุยจากความรู้สึก inner ข้างในของคุณคุยด้วยสติที่ เหตุและผลไม่ใช่ในการใช้อารมณ์หรือความรู้สึกที่มันเศร้าหมองนะคะ คุณรู้สึกยังไงณวันนั้นอ่ะคุณจะมีสติในการคุยกันมากขึ้น และพวกคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ขอเปิดให้คุณอีก3ใบว่าการแนะนำคุณอีกจะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์นี้The Death คือเรื่องราวของพวกคุณอ่ะมันมีปัญหากันอยู่แล้ว ในความสัมพันธ์อาจจะมีการจบการเลิกลา ฉะนั้นการตั้งสติอยู่กับตัวเรา การปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดีไปก่อนนะคะ แล้วก็รอจังหวะรอสิ่งที่มันใช่ รอสิ่งที่มันได้ทบทวนกับความสัมพันธ์ การที่คุณนิ่งได้ทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณได้เห็นทางออกได้มากขึ้น ตอนนี้เราพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะคุยมันไม่ได้มีผลดีอะไรนะคะ มันจะทำให้รู้สึกแย่ไปกว่าเดิม ฉะนั้นการที่จะดึงใจหรือจะคลองใจเขากลับมา ขอให้เรานิ่งก่อน ใช้ความนิ่งของเรา แล้วก็โฟกัสที่ตัวเราก่อน เขาจะย้อนกลับมาคุยและกลับมาเคลียร์กับเราแน่นอนค่ะ กับคนคนนี้นะ โอเคแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์ต่างๆไปได้ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย